การเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติอยู่แล้วที่มันต้องมีการ
ค่ะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามวาระของมันนะครับสำคัญที่สุดคือตัวเราก็ต้องปรับงานทุกงานมันไม่จำเป็นต้องออกมาดีและ perfect นะขอให้งานออกมามาดีที่สุดในภาวะที่เราทำเต็มที่แล้ว นะครับแล้วก็ยอมรับกับมันแล้วก็อยู่กับมันการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากสิ่งรอบตัว
อืม
การปรับตัวมันคือการเปลี่ยนแปลงจากตัวเรานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงทุกคนได้
ใช
ดังนั้นนั้น่เราควรจะต้องมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรานะครับการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรามันต้องเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือ
อืม
mindset ของเรา
อืม สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะกิฟก็รู้สึกดีใจเนาะที่มีโอกาสได้มาร่วมคุยกับพี่หนุ่ยนะคะในรายการคุยกันประสาพี่น้อง ซีพีแรมนะคะซึ่งต้องบอกว่ากิฟเองเนี่ยก็ทำงานที่นี่มานานแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่หนุ่ยอยู่บ่อยครั้งเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันแบบนี้นะคะวันนี้เนี่ยก็เลยมีโอกาสที่ดีเนาะมานั่งคุยกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตถามพี่หนุ่ยก่อนว่าพี่หนุ่ยเนี่ยเริ่มงานที่
ครับ ครับ
ซีพีแรม มานานแค่ไหนละคะ
จริงๆถ้านับปีนี้นะครับก็ย่างเข้าปีที่สิบหกแล้วครับ
สิบหกแล้วค่ะ
ใช่ใช่ค่อนข้างนานอยู่พี่ก็เริ่มต้นนะครับจากผลิตเนาะแล้วก็มี
ค่ะ
งานนะครับที่ได้ทำมาเพิ่มก็คือ
อืม
ในส่วนของงานควบคุมคุณภาพนะครับก็ดูแลในส่วนของฝ่ายควบคุมคุณภาพ
อืม
ควบไปด้วยก็ทำมาได้ประมาณประมาณสาม สามสิบปีนะครับก็หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็ให้มาโฟกัสที่ผลิตอย่างเดียวเพราะว่า
อืม
เริ่มในส่วนของ Pilot Plant เนี่ยเริ่มปรับสเกล Frozen Dough เริ่ม
อืม
เริ่มมี มีศักยภาพในตลาดแล้วก็ทางลูกค้าเองก็
อืม
ก็ขยายหน้าร้านที่เป็นอบสดมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็ก็ได้มาดูผลิตเต็มตัวครับจนถึงถึงปัจจุบันนี้ก็รับผิดชอบในเรื่องของ สินค้าที่เป็นกลุ่ม Frozen Dough รับผิดชอบยอดขายนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับก็กำลังมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีการขยายโรงงานนะครับมีการขยายลายขยายสินค้า
อืม
นะครับขยาย ออกไปยังต่างประเทศคิดว่าในอนาคตของ Frozen Dough เป็นอะไรที่สดใส เรายังสามารถที่จะ ทำให้บริษัทเรามีผลประกอบการ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะครับไปตามยุคตามสมัย
แสดงว่าพี่หนุ่ยเนี่ยจะต้องมีเคล็ดลับเนาะในการปรับสมดุลชีวิตกับการทำงานที่ดีมากแน่ๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยกิฟก็เลยอยากจะให้พี่หนุ่ยเนี่ยช่วยแชร์เนาะแง่คิดในเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตในสังคมนะคะ แล้วก็ในโลกยุคปัจจุบันค่ะ
อืม ครับ ถ้าพูดถึงโลกยุคปัจจุบันเปรียบเทียบกับอดีตนะครับค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในเชิงของบริบทของ
ค่ะ
สังคมทั้งครอบครัวประเทศแล้วก็ทั้งโลกเลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติอยู่แล้วที่มันต้องมีการ
ค่ะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามวาระของมันนะครับสำคัญที่สุดคือตัวเราก็ต้องปรับปรับตามนะครับโดย
อืม
เราอย่าไปยึดติดกับในอดีตแล้วก็พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยนำสองส่วนนี้มาปรับใช้ในการใช้ชีวิตนะครับซึ่งพี่เชื่อว่าถ้าเราสามารถนำสองส่วนนี้มาปรับใช้ได้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในส่วนของ
อืม
โลกของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขกับมันนะครับ
อืมทำไมพี่หนุ่ยถึงคิดว่าการที่เราเนี่ยไม่ยึดติดกับอดีตเลยแล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งแปลกๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับยุคปัจจุบันได้คะ
อืม อืม อืมจริงๆแล้วคำสองคำนี้มันเป็นประโยคคลาสสิกเนาะที่เราธรรมดาธรรมดานี่แหละที่เราเคยได้ยินกันมาในช่วงชีวิตใดชีวิตหนึ่งของเราทุกคนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันคือการสอนให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง
อืม
นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือเป็นไปตามธรรมชาติของทุกสิ่งบนโลกนี้อยู่แล้วไม่มีอะไรคงอยู่ถาวรตลอดไปนะครับ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อ การยอมรับ การเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีการมีทั้งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วก็
อืม ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีเนาะ
อืม
การเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เรายอมรับกับมันได้ยากหน่อยถ้าวัดจากตัวพี่เองก็ยังอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองการนำนำหลักการนี้มาปรับใช้ในชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดคือเราต้องเข้าใจว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่แล้วมันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับถ้าถ้าเราทำความเข้าใจกับ
อืม
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ เราก็จะอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับโลกณปัจจุบันนะครับซึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงพอสมควรได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ
อืม พี่หนุ่ยพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางที่ดีแล้วก็ทางที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทีเนี้ยเชื่อว่าตัวพี่หนุ่ยเองเนี่ยค่ะก็จะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะอาจจะเป็นแง่ดีหรือแง่ไม่ดีอะไรก็แล้วแต่อยากจะให้พี่หนุ่ยอะค่ะช่วยแชร์ให้เราฟังสักนิดนึงว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีในการจัดการกับมันยังไงคะ
ใช่ นะฮะ พี่ก็เชื่อว่าทุกคนก็ น่าจะเคยพบกับการเปลี่ยนแปลงในทั้งทางที่ดีและทางที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวพี่เองก็ก็เจอเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นว่ามันก็คือการเปลี่ยนแปลงในสภาวะอารมณ์ที่เราเจอนะครับเราก็ต้องรับมือกับมันขออนุญาตยกตัวอย่างตอนเด็กๆก็แล้วกันนะ
อืม ย้อนวัยกลับไป
ใช่ใช่นิดนึงนะครับก็
อ่า ค่ะ
ตอนเรียนอยู่ที่ บ้านนะครับก็จบประถมหกปุ๊บก็จะต้องเรียนต่อชั้นมัธยมก็จะต้องมีเลือกเลือกเลือกสาย
อืม ค่ะ อ่าในการเรียนต่อ
หรือเลือกหลักสูตรหรือว่าเลือกที่เราจะต้องเรียนต่อในชั้นม
อ่า
หนึ่งนะครับก็จะมีวิทย์คณิตศิลป์ภาษาศิลป์คำนวณอะไรเงี้ยครับที่
ค่ะ อ่า อืม
ในในส่วนตัวพี่เองพี่ไม่ชอบการคำนวณไม่ชอบภาษาไม่ชอบศิลปะด้วย
อืม ค่ะไม่ชอบเลย
ดังนั้นคำว่าวิทยาศาสตร์แต่จะชอบวิทยาศาสตร์
อ่า
พอมันมีคำว่าวิทย์คณิตก็เลยไปเลือก นะครับแต่พอเข้าไปเรียนแล้วปรากฏว่ามันมันคือห้องที่เป็นห้องของของคนเก่ง
ค่ะ
หรือห้องคิงนะครับมารวมกันอยู่นะครับพอเราเรียนไปเราก็
อืม มารวมกันอืม
รู้สึกว่าเราเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับแล้วก็พอจบเทอมหนึ่งมา
อืม
เกรดมันก็ออกมาได้สองหน่อยๆซึ่งไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งอาจารย์เขาก็
อืม
มาคุยนะครับแล้วก็เป็นห่วงนะครับมั้งนะครับ
เป็นห่วง
ใช่
ค่ะ
ก็กลัวเราเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับอาจารย์ก็เลยปรับเรานะครับ
อ่า อืม
ให้ไปเรียนกับเพื่อนอีกชั้นหนึ่ง
คือลดระดับชั้นห้องลงไป
ลดระดับชั้นลงไปเป็นห้องห้องบ๊วยเลยว่างั้นเถอะนะครับ
อ๋อความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงคะพี่ถูกลดระดับชั้นห้อง
อืมตอนนั้นมันก็คือรู้สึกว่ามันอายนะครับอายแล้วก็
อืม
มันเหมือนกับยอมรับไม่ได้ว่าเออเราเคยเรียนในห้องคิงแล้วก็ย้ายไปอยู่ห้องห้องบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ทั้งทั้งที่ทั้งเพื่อนที่ห้องเก่าและห้องใหม่เขาก็ไม่ได้แสดง
อืม
อะไรให้เรารู้สึกอย่างนั้นแต่เรารู้สึกเราไปเองนะครับ
ไม่ได้ล้ออะไรอ่า ค่ะ
พอมันเกิดขึ้นปุ๊บพี่ก็ เทอมสองพี่ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าพี่จะขยันแล้วก็อ่านหนังสือให้มากขึ้นตั้งใจเรียนมากขึ้น
อืม อืม
เป้าหมายที่พี่ตั้งไว้ตอนนั้นคืออยากให้ผลการเรียนมันดีขึ้นคือเกรดมันดีขึ้นจากสองกว่านะครับ
อืม อ่า
พอจบเทอมสองปุ๊บมันก็เกรดเฉลี่ยมันก็ออกมาอยู่ที่ สามจุดแปด แล้วก็ชื่อพี่ก็ติดที่บอร์ดแล้วนะมันจะมีสรุปเป็นบอร์ดนะครับ
อืม อืม ท็อป สิบ
top สิบ ของ
อืม
ของนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นของแต่ละชั้นม หนึ่งม สองม
ค่ะ
สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็อยู่ที่อันดับที่ห้า
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งอันดับหนึ่งถึงสิบก็เป็นห้องคิงทั้งหมด ซึ่งพี่ก็ภูมิใจเล็กๆนะครับว่าเออเราก็เป็นห้องบ๊วยคนเดียวที่ขึ้นมานะครับ
อืม อืม อืม
พอตรงนี้สรุปออกมาปุ๊บอาจารย์เขาก็มาคุยด้วยว่า อยากจะให้กลับไปเรียนกับเพื่อนที่ห้องที่ห้องคิง
อืมไปไหมคะ
อ่าพี่ก็ไม่ไป
ไม่ไป
นะครับเพราะว่าก็แจ้งอาจารย์มาว่าเรารู้สึกคุ้นเคยกับเพื่อนที่อยู่ห้องปัจจุบันนี้แล้วแล้วก็บรรยากาศมันมีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
อ่า อืม ค่ะ อืม
มากกว่าซึ่งบรรยากาศในห้องคิงมันก็มีแหละแต่มันจะมีความรู้สึกการแข่งขันกันเล็กๆอยู่ก็เลยยังอยู่ที่เดิมใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ที่ค่อนข้างฝังใจอย่างหนึ่งเหมือนกันในในอดีตนะครับที่ที่ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ดีครับ
อืม เครียดไปเนาะอืม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงของวัยเด็กเนาะ แล้วในส่วนของช่วงวัยทำงานนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มันมันน่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่บ้างเนาะ ก็อยากจะให้พี่หนุ่ยลองช่วยเล่าในเรื่องของการทำงานบ้าง เพื่อที่ว่าน้องๆจะได้นำไปปรับใช้เป็นตัวอย่างต่อไป
ได้ครับก็ ตอนเด็กพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ไม่ดีไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวชีวิตการทำงานขอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกันแล้วกัน
อ่า
แต่ในในส่วนตัวพี่คิดว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะมันเป็นการยกตัวอย่างการก้าวออกมาจาก
ค่ะ
comfort zone อย่างหนึ่งแหละ
อืม
แต่ในคนอื่นพี่ไม่รู้นะอาจจะถ้าคนที่ยังยังกลัวเรื่องของการออกมาจาก comfort zone อาจจะมองว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงที่เนี่ยที่น่ากลัวนะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือ
อืม
ย้อนไปประมาณสามปีที่แล้วเนาะ สามถึงสี่ปีที่แล้วนะครับก็
อืม
พี่ก็อยู่ในฐานะของผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็จะมีโครงการหนึ่งในการพัฒนา competency ของของพนักงาน
อืม
โดยกลุ่มที่พี่เข้าไปอยู่ในกลุ่มจริงๆมันมีห้ากลุ่มนะแต่พี่เข้าไปอยู่ในเรื่องของ
ค่ะ
Baking Scientist เนาะเออก็คือเป็นกลุ่มของของการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางการอบเนี่ยเป็นเป็น
อืม
competency ของของกลุ่มนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็ได้รับการคัดเลือกนะครับให้ไปอบรม
อืม
Baking Science
อืม
นะครับ ในจังหวะนั้นก็จะมีหลายๆหลายๆหลักสูตรกับหลายๆสถานศึกษาของการอบรมนะตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆเพราะว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราทำงานสายผลิตมาตลอดการเข้าไป ตรงเนี้ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งว่าเราเราถูกคัดเลือกออกมานะครับ
อืม อืม
แล้วก็ ถูกส่งไปเรียนร่วมกับทาง อาร์ ดี คิว เอ็ม คิว ซี อะไรเงี้ยเข้าไปแล้วก็มันเป็นการเรียนหลักสูตรนานาชาติด้วยก็อันนั้นก็เป็นความท้าทายที่เราก็กล้าๆกลัวๆตอนนั้นแต่เราก็มองว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีมันการเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่เราได้รับโอกาสตรงนี้นะครับพี่ก็ก็มองว่ามันคือก้าวออกมาจาก
อืม
comfort zone อย่างหนึ่งละมันคือท้าทายอันนี้ก็คือเป็น
อืม
step แรกเนาะ step ที่สองไม่จบพอจบหลักสูตรแรกมันมีการคัดเลือกทั้งหมดสิบห้าคนให้เหลือแค่ห้าคนไปเรียนหลักสูตร
ค่ะ อืม
Advanced ในสิบห้าคนก็จะมีการสัมภาษณ์จากพี่ๆบริหารระดับสูงนะครับแล้วก็พี่ก็เป็นผลิตคนเดียวที่ติดเข้าไปในหมู่ อาร์ ดี ทั้งหมดหลักสูตร Advanced มันคือหลักสูตรที่เขาให้ guideline มาแล้วว่าคือ การ ทำ Product Development
อืม
ซึ่ง เราผลิตแล้วเราต้องไปเรียนคือพัฒนาและ
ผลิตภัณ
ผลิตภัณฑ์
ฑ์ อ่า
Product Development ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ที่ญี่ปุ่น ยิ่งแบบ ท้าทายขึ้นไปอีก
อืม
นะครับมันก็เป็นการก้าวออกจาก comfort zone อีก step หนึ่ง แล้วก็ไปที่นู่นก็
อืม
ก็ไปเรียนนะครับสี่คนแล้วก็มีพี่ จี เอ็ม อาร์ ดี คนหนึ่งไปด้วย
อืม
นะครับเราก็จับคู่กับ อาร์ ดี อีกคนหนึ่งก็เรียนก็จบหลักสูตรได้ใบประกาศมา ก็เป็น เป็นคนที่เรียนหลักสูตร Baking Science Advanced ที่เป็นผลิตคนเดียวจากอาร์
อืม
ดี ก็ถือว่าเป็นความรู้แนวใหม่ที่ได้เป็นความรู้มานะครับถามว่า หลังจากจบมาแล้วก็มีการทาบทามไหมที่จะไปเปลี่ยนไปเป็น อาร์ แอนด์ ดี อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็แต่พี่ก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วก็ องค์กรน่าจะให้เราอยู่ในส่วนที่เรา เราสามารถทำประโยชน์ให้กับองค์กรได้มากที่สุดก็คืออยู่ที่ผลิต นะครับก็อันนั้นก็เป็นประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้
อืม
แล้วก็
ทำได้ดี
ตอนนี้ ทำได้ดีถามว่าทำได้ดีไหมก็
<chuckles> ค่ะ
เราก็ เราก็ไม่รู้แต่เราทำเต็มความสามารถของเราแล้วนะครับก็
อืม ค่ะก็คือดีที่สุดของเราแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็นับจากนี้ไป พี่ก็ต้องบอกกิฟเนาะว่า อนาคตมันของเราอย่างที่บอกมันการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
นะตอนนี้ไปจนอนาคตมันก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันรอพี่อยู่ตลอดตอนนี้รู้หมดไหมแล้วรอมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ
อืม อืม อืม
ถ้าพูดถึงมันก็ท้าทายจากงานประจำอยู่
อืม งานยากทั้งนั้นเลยอืมค่ะ
คือเหมือนกับเราอยู่นิ่งไม่ได้ตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆไหมให้เราตลอดตอนนี้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะก้าวออกจาก comfort zone ปัจจุบันแล้วไปหยิบมันมาอีก มาทำเรื่อยๆหรือเปล่า
อืม
แค่นั้นเองก็ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเนาะว่าเราอย่ากลัวกับการทำอะไรใหม่ๆแล้วก็พยายามอย่าติดกับดัก
อืม
comfort zone นะครับมันก็จะทำให้เรา เข้าใจการเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าให้ประเมินจากสิ่งที่ได้รับคัดเลือกนะครับคือพี่เริ่มต้นจากผลิตแต่พี่ก็มีภาระงานอื่นมาบวกให้ได้รับผิดชอบเพิ่มขึ้น
อืม
ก็คือมีทั้ง ผลิตเนาะ คิว ซี
อืม คิวซี
ก็ได้ได้ทำมาแล้วนะครับคือเราก็ได้รับงานที่มันท้าทายมาตลอดอะ
อืม อืม
นะครับ อยู่ๆก็ได้รับงาน คิว ซี มาดูอะไรเงี้ยดูสามปีจบ มันเหมือนกับการที่เราเป็นคนที่เราพอเราได้รับมอบหมายงานอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วเนี่ยเราเหมือนกับ
ค่ะ
น่าจะเป็นเพราะความรับผิดชอบแล้วก็การการใส่ใจกับงานที่ได้รับมอบหมาย
อืม
ทุกงานที่เราได้รับมอบหมายให้มาทำแสดงว่าผู้ใหญ่ไว้ใจแล้วเรา
อืม
เราต้องทำงานออกมาให้ดีที่สุด
อืม
นะครับ ตามศักยภาพที่ที่เรามี
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเราก็ต้องดึงศักยภาพของตัวเราออกมาเพราะว่างานแต่ละงานน่ะมันมีลักษณะงาน แล้วก็รายละเอียดงานแล้วก็ การทำงาน มันแตกต่างกัน ดังนั้นพอเราได้รับมอบหมายงานที่มันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วบางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ยอมให้งานมันมันพลาดไปจากไปจากเป้าประสงค์ที่เราที่เราต้องทำในฟังก์ชันงานนั้นๆก็เลยทำให้ รู้สึกว่าพอเราเรารับผิดชอบเราใส่ใจกับมันมันก็เลยอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่งานมันก็ออกมาดีในระดับนึง
อืม
นั้นผู้ใหญ่ก็เลยไว้ใจว่าเออแสดงว่าคุณมีศักยภาพในการที่จะรับงานอื่นๆเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆ
ใช่แต่อย่างที่บอกคือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมอย่างหนึ่งว่าหาก mindset อะ เราไม่เปลี่ยน มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามี การมองในเชิงลบหรือเปล่าว่า ได้งานเยอะเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม อืม
มันก็จะถูกทำให้เราถอยเข้าคลองกลับไปอยู่ใน comfort zone อีก
อืม
ดังนั้นพี่ถึงย้ำเสมอว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันต้องปรับ mindset ของเรา
อืม
สำคัญ นะครับถึงถึงจะสามารถที่จะ หลุดกับดักของ comfort zone ออกมาแล้วก็ ความคิดในเชิง negative ที่เอองานเข้ามาเรื่อยๆเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ใหญ่ผู้บริหารก็น่าจะมองออกเพราะว่าเขาก็ต้องมองเหมือนกันว่า
อืม
ความสามารถของเราอะรับได้แค่ไหน นะครับบางอย่างมันก็อาจจะ
อืม
overload เกินไปซึ่งพี่ก็มองว่ามันเป็นโอกาสดีด้วยซ้ำที่เราจะได้แสดงศักยภาพออกมา งานทุกงานมันไม่จำเป็นต้องออกมาดีและ perfect นะอย่างที่พี่คุยตั้งแต่ต้นคือขอให้งานออกมามาดีที่สุดในภาวะที่เราทำเต็มที่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ยอมรับกับมันแล้วก็อยู่กับมัน ความรับผิดชอบก็คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการทำงานทุกงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถ้า คือผมคิดเสมอว่า ถ้าเราได้รับมอบหมายงานให้ดูแลงานในฟังก์ชันใดๆก็ตาม ให้คนพูดถึงฟังก์ชันงานนั้นนะให้เขามีเราแบบปรากฏขึ้นในความคิดและนึกคิด ซึ่งถ้าถ้าเขามองได้ถึงขนาดนั้นแสดงว่า เราเป็นตัวแทนของงาน เราเป็นอะไรที่สะท้อนถึงงาน แล้ว แสดงว่างานแต่เรามันคือเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างตอนอยู่ คิว ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องด้านคุณภาพของโรงงานหนึ่ง
อืม
ยังไงก็ต้อง
คิว ซี ไปไหนพี่หนุ่ยไปไหน
อ่าอ่าใช่ก็พี่หนุ่ยไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพี่หนุ่ยหายไปไหน
อืม
อืม
นั่นหมายความว่า เออแสดงว่า ความใส่ใจในงานและความรับผิดชอบงานมันมันแสดงให้เห็นถึงตรงนั้นจริงๆว่าเออ คนแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันตรงนั้น ในเรื่องของการยอมรับการเปลี่ยนแปลงถามว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดไหมก็ไม่เชิงเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมด
อืม
นะครับมันก็มีการ เรียนรู้จาก พี่ๆ
อืม
นะครับในทั้งในที่ทำงานแล้วก็พี่ๆที่รู้จักในในส่วนของครอบครัวและชีวิตส่วนตัวนะครับแล้วก็มีการโค้ชจากพี่ๆหลายๆท่านก็มีการเหมือนกับลักษณะว่าการเปลี่ยนเนี่ยมันมันสำคัญที่สุดคือมันมันเปลี่ยนที่คนอื่นไม่ได้มันต้องเปลี่ยนที่ตัวเรา การเปลี่ยนส่วนหนึ่งมันก็ต้องเริ่มจาก ความมีเมตตาด้วย นะครับเพราะว่าบางครั้งที่ผู้คนมากมายที่มามาเจอเรา
อืม
ในบางครั้งเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป
อืม
บุคลิกลักษณะนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับดังนั้นแต่ละคนที่เข้ามาหาเราย่อมแน่นอนว่า มีความหลากหลายแน่นอน
สิบคนก็สิบความคิด
ใช่สิบคนก็สิบความคิดสิบคนก็สิบความต้องการ
<chuckles> ค่ะ
ดังนั้นการที่จะทำให้ทุกทั้งทั้งหมดเนี่ย เป็นไปอย่างที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเราควรจะต้องมานั่งปรับกับที่ตัวเราดีกว่าว่าแล้วเราจะทำอย่างไร
อืม อืม
ให้เขารู้สึกว่าเขา โอเคที่สุดในการที่จะมาคุยกับเรา นะครับแต่ท้ายที่สุดเราก็ ก็ไม่ใช่เหมือนจะสปอยเขานะแต่เพียงแต่ว่าเราเราตั้งอยู่บนความเข้าใจว่า
อืมอืม
ทุกคนมีความแตกต่างกัน นะครับก็เราก็ต้องปรับที่ตัวเราแล้วพยายามหาวิธีการหรือ solution ในการที่จะคุยในการที่จะ ประสานงาน
โน้มน้าว
โน้มน้าวรวมถึง ยึดความเมตตากับความต้องการของเขาเป็นหลักก่อน
อืม
มองให้ออกว่าเออจริงๆแล้วเขาเขามีความต้องการอะไรกันแน่สำหรับ
ค่ะ
สำหรับเรื่องที่เขาเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดมันก็จะได้ อ่า solution อะไรบางอย่างในการทำงานและมีผลลัพธ์ ออกมา ในทางที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่ามันจะทำให้เกิดการทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วย ถ้าเราพูดถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเนี่ยนอกจากคำว่า mindset แล้วที่มันเป็นเป็นตัวหลักที่เราต้องเปลี่ยนตัวเราก่อน คนบางคนก็ ก็ติดอยู่กับความรู้สึก หนึ่งที่ที่มักจะไม่ค่อยจะกล้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือเป็นอุปสรรคเมื่อกี้เราพูดถึงเครื่องมือที่จะช่วยทำให้เรา ปรับและเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงคือ mindset ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อุปสรรคอีกอันหนึ่งที่ที่อาจจะทำให้คนติดกับดักโดยที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งกับดักนั้นก็คือ ความสบายถือถ้าเรามองก็คือว่าถ้าเราพูดถึงการทำงานเราจะได้คำนี้แบบว่าคือติดอยู่กับกับดักของ comfort zone คือไม่ชอบความท้าทายไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคิดว่าสิ่งที่ที่ทำอยู่ปัจจุบันมันดีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีอะไรมา กระทบแรงๆ ตัวเองก็จะอยู่แบบนั้น
อืม
ซึ่งกับดักตรงนี้มันเป็นกับดักที่สำคัญนะครับจะทำให้ปิดกั้นปิดกั้น ความรู้สึก ที่จะทำให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงและยอมรับกับมัน และปิดกั้นอีกอย่างนึงคือปิดกั้นความสามารถของเรา
อืม
บางครั้งเราอาจจะมีความสามารถอยู่ในตัวเยอะ แต่เรื่องด้วยติดกับดักเรื่อง comfort zone นี่แหละ มันก็อาจจะทำให้แทนที่เราจะได้แสดงการศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่ กลับกลายเป็นว่าเราก็ทำงานแบบเดิมๆ ทุกๆวัน
คืออาจจะยังมีความคิดว่าอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ลำบากอะไรอ่าก็
ใช่ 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 ซึ่ง
ไม่ทำอะไรดีกว่า
แต่ก็ย้อนกลับอีกนั่นแหละ เราก็ต้องมานั่งทบทวนแล้วก็ปรับ
อืม
mindset พอ mindset มันเปลี่ยนท้ายที่สุดกับดักตัวนี้ก็อาจจะหายไปก็ได้
อืม อืม
ก็พี่ก็ยกตัวอย่างเรื่องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตพี่เนาะทั้งในอดีตแล้วก็ชีวิตการทำงานปัจจุบันมาเยอะละทีนี้อยากจะลองถามกิฟกลับบ้างว่าที่ผ่านมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
อืม อืม ค่ะ อืม
ในชีวิตของเราบ้างแล้วก็
อืม
รู้สึกอย่างไรแล้วก็ มีหลักในการปรับตัวอย่างไรบ้าง
อืมถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือกิ๊บอะเป็นณปัจจุบันเนี่ยคือเป็นจปวิชาชีพนะคะ
อืม
หลายๆท่านอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่รู้จักที่ใช่รปภหรือเปล่าไม่ใช่นะคะก็คือเป็นเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพทำหน้าที่เกี่ยวกับดูความปลอดภัยในโรงงานเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของโรคจากการทำงาน
อืมอืม อืม
ซึ่งต้องย้อนกลับไปเหมือนกันย้อนเหมือนพี่หนุ่ยเลย
อืม อืม
คือไม่ได้จบสายนี้มาโดยตรงจริงๆอ่ะจบในส่วนของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมอ่าไปดูเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมแต่พอจบเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสได้ไปอบรมแล้วก็เหมือนกับว่าตั้งแต่เรียนจบอบรมก็ได้ทำงานสายนี้มาตลอดเลยกลายเป็นว่าสี่ปีสามปีที่เราเรียนมาเนี่ยมันก็
อืมอืมอืม อ๋อเหรอ อืมอืม อืม อืม
ไม่ได้ใช้เลยเออมาใช้ตรงที่ว่าเรามันก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งอะค่ะนะคะจนได้มาทำงานที่นี่ที่นี่ก็เป็นที่ที่สอง
อืม อืม อืม
นะก็ตำแหน่งเดียวกันเหมือนกัน
อืม
นะซึ่งจริงๆอ่ะการทำงานตรงนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าหน้าที่ของเราคือไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องมีเราตามที่กฎหมายกำหนดทุกโรงงานต้องมีเนาะแต่ว่าพอเราได้มาทำงานอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกหรือความคิดของเราเนี่ยมันก็
อืม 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 อืม
จะมีการปรับเปลี่ยนไป
อืม
การที่เรามาทำงานตรงนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนกับการได้บุญนะ
อืมใช่
ช่วยเพื่อนพนักงานไปดูแลเขาไม่ให้เป็นโรคจากการทำงาน
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงานคือจริงๆเวลาเราไปพูดอะเขาก็ไม่ได้ happy กับเรานะเขาก็ไม่ได้ชอบเรา
อืม อืม
มาพูดอีกแล้วจปมาอีกแล้วจะเจอคำนี้บ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็โอเคไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่คิดว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็
อืม
เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับกิฟค่ะ
อืม อืมถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบเราแล้วเราเราปรับตัวอย่างไรเราเราปรับแนวคิดยังไง
ก็ต้องเหมือนทำพี่หนุ่ยเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม อืม
คือบางทีถ้าเราไปจู้จี้จุกจิกบ่นเขามากเนี่ยคือเหมือนกับเขาก็ไม่ค่อยหรอกไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอเขาไม่เกิดอุบัติเหตุเขาไม่เป็นโรคจากการทำงานเขาก็จะย้อนกลับมานึกถึงเออดีนะที่เราทำตามที่จปบอก
อืม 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 อืม
อ่าแบบเนี้ยก็จะนึกถึงเราขึ้นมาเอง
ท้ายที่สุดก็คือปรับที่ตัวเราปรับที่
ค่ะ
mindset เราเออ
ด้วยอ่าแล้วเขาก็จะปรับตัวของเขาได้ด้วย อยากจะให้พี่หนุ่ยช่วย เอ่อ เขาเรียกอะไร ฝากเป็นคติหรือข้อเตือนใจนะคะ
อืม
ให้กับน้องๆ เพื่อไปปรับใช้ต่อไปได้ไหมคะ
อืมได้ครับก็จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับดังนั้นเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแน่นอนว่า
อืม
มนุษย์ทุกคนก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
เกิดขึ้นอยู่แล้วซึ่ง ง่ายๆเลยที่เรารู้กันใกล้ตัวที่สุดคือการเกิดแก่เจ็บตายนะครับการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนในโลกนี้ไม่มีทางหนีพ้น
อืม ใช่
นะครับถ้าเรา
อืม
ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันได้พี่ก็ว่าเมื่อถึงเวลานั้นเราก็ จะไม่ทุกข์มากนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับในในในมุมมองพี่ก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากสิ่งรอบตัว
อืม อืม
การปรับตัวมันคือการเปลี่ยนแปลงจากตัวเรานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถ
อืม
เปลี่ยนแปลงทุกคนได้ดังนั้นนั้นเราควรจะต้องมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรานะครับการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรามันต้องเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือ
ใช่ อืม
mindset ของเรา
อืม
นะครับถ้า mindset เราเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมและการกระทำของเราก็จะเปลี่ยน
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนตาม
อืม
ดังนั้นพี่มองว่า ทุกการเปลี่ยนแปลง สำคัญที่สุดคือถ้า เรายังทำเหมือนเดิม ยังคิดเหมือนเดิม
อืม
สุดท้ายผลลัพธ์ก็จะไม่เปลี่ยน ดังนั้น
อืม
mindset คือการเปลี่ยนที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดของตัวเรา นะครับ
สำหรับวันนี้เนาะต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยแชร์แบ่งปันเนาะแนวคิดที่ดีนะคะ ในการปรับตัวใช้ในอนาคตนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการปรับ mindset ทัศนคติที่ดี มุมมองที่ดีเพื่อ เตรียมพร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ